การพูดคุยกับแกนนำขณะนี้เรายังไม่ได้มีการพูดคุยกันโดยตรงเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ทางแกนนำทั้งจากจังหวัดต่างๆไม่ใช่จังหวัดสงขลาจังหวัดเดียวนะครับกำลังไปร่วมหารือกันนะครับผมก็คิดว่าเมื่อเขาหารือจนตกผลึกว่าข้อเรียกร้องคืออะไรแล้ววันอังคารที่10ผมก็จะไปรับทราบแนวทางของรัฐบาลที่ชัดเจนก่อนนะครับแล้วก็จะเชิญแกนนำทั้งหลายในจังหวัดสงขลาเนี่ยมาพูดคุยว่ารัฐบาลมีอย่างนี้ทางพี่น้องชาวสวนยางจะเอาอย่างไงแล้วเรื่องนั้นนะผมจะทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมประสานระหว่างรัฐบาลกับพี่น้องชาวสวนยางเพราะฉะนั้นณเวลานี้ผมยังคิดว่าไม่น่าที่จะเกิดเหตุรุนแรงใดๆเกิดขึ้นในจังหวัดสงขลาเพราะว่าชาวสงขลานั้นรักชาติบ้านเมืองไม่แพ้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอื่นๆครับแล้วก็ที่ผ่านมา 2-3 ปีที่ผมอยู่ที่นี่เราสามารถพูดคุยกันรู้เรื่องทุกครั้งผมมั่นใจว่าจะไม่มีเหตุร้ายหรือเหตุรุนแรงเกิดขึ้นในจังหวัดสงขลาครับ
ประกอบด้วย ความเป็นได้เลยความเป็นดวงดาวประกอบด้วย